สวัสดีครับ Lenso ขยันมาจังเลยครับก็ประมาณนี้นะครับรถน้าก็
<laughs>
ทำเดิม พูดง่ายๆว่าทำเดิมนะครับจะหาวิธีการเปลี่ยนแนวรถนะฮะเบรกเบิกเอาออกหมดทั้งหมดเลยคือเอาออกหมดเลยแต่อยากรู้ว่าน้าจะใส่ล้อตัวไหนนะครับอยากรู้นะครับเดี๋ยวน้าจะมาบอกให้นะฮะคืออาจจะดันสายหุบนะ
ใช่นะ
สายหุบตอนนี้คือสายหุบกำลังมาแรงครับก็คอยติดตามชมดูว่าจะเป็นตัวไหนสำหรับ
คือนิวบอกว่านิวเอาล้อตัวใหม่มาให้น้าได้ใส่กันให้ทางบ้านได้ดูกันนะชื่อ JAGER VENTUS
ถูกต้องสายหุบต้องโดนนี่เลยครับ
นะให้พี่เขาไปเอาล้อมาเลย
ยกล้อไหมหน่อยเหรอ JAGER VENTUS
จริงๆรถเตี้ยพ่อ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นล้อซิ่งก็ได้นะ
ถูกต้องครับ แนวนี้ก็มานะครับคือจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องลายซิ่งไม่จำเป็นเลยครับคือเอาเป็นลานรถกงรถเก๋งอะไรนี่ก็ได้ครับอย่างเช่น
วันนี้ก็
Lenso ตัวนี้นะครับ JAGER VENTUS นะครับจริงๆแล้วส่วนตัวก็ชอบอยู่นะครับ
เป็น
วันนี้เราจะลองมาใส่ดูปุ๊บไม่มีเบรกติดไหม ถ้าใครใส่เบรกติดไหมอะไรเงี้ยครับเพราะว่ารถน้าก็เอาเบรกออกแล้วก็จะลองสายหุบนะครับ
เป็น5รูด้วยตัวนี้
5 รูครับ5 รู8 นิ้วครึ่งออฟเซ็ต35ครับหุบแน่นอน
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับ
Lenso Tyre Phoenix ยางลายสปอร์ตที่ออกแบบมาเพื่อสายยีราฟแคระและสายครอบครัว นุ่มเงียบสบายตอบโจทย์ทุกเส้นทาง รับประกันบาดบวมแตกตามทุกกรณี 180 วันอีกด้วย โอ้โห เสร็จแล้วเหรอครับ
เรียบร้อยครับหลังจากที่น้าถอดขายของน้าไปนะฮะแล้วถอดเบรกออกนะครับก็นี่เลยครับมาเพื่อลองสิ่งนี้เลยครับตัวนี้
โอ้โห
เป็น JAGER VENTUS ครับ ปกติทุกคนจะเห็นแต่รถกระบะใช่ไหมครับขอบ20ขอบ18อันนี้5รู114ครับสายหุบอันนี้8
นี่
นิ้วครึ่งออฟบวก35ครับ โคตรสวยอ่ะ
หล่อมาก
หล่อมาก
คือต้องบอกกันว่าเทรนสายหุบกำลังมาด้วย
ถูกต้องครับแล้วก็คือจริงๆแล้วสีของ Lenso นะครับคือจริงๆแล้วจะต้องไม่ออกอมส้มนะครับคือสีที่ดีนะฮะต้องเป็นสีที่นวลคือมันดำต่างจากค่ายอื่นครับถ้าค่ายอื่นดำแล้วมันไม่รู้นะสำหรับนะถ้าจะเป็น Lenso ตัวนี้นะทุกสีทุกเวอร์ชันนะครับถ้าเป็นดำนะฮะมันจะนวลครับดำนวลคือเหมือนแบบ
มันไม่ออกเปลือกส้ม
ใช่ไม่ออกเปลือกส้มครับนี่คือมันดำก็คือดำเลยครับตัวนี้เลย
เนียนๆเลยให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่ครับ
นี่ แจ๋วแจ๋ว
สายหุบนะครับส่วนล้อตัวนี้นะครับสเปคยางที่เราเลือกใช้นะครับได้หมดเลยบางคนจะใส่235 40ก็ได้265 40 265 45 275 40ก็ใส่ได้ครับ275 45ก็ใส่ได้นะถ้าเป็นยีราฟที่ไม่ชอบเตี้ยมากครับ255 50 18 255 55 18ใส่ได้หมดครับนี่เลยครับ ตัวนี้เองนะเองก็เลือกใช้เป็นตัว265 40 18ก็
40 หน้าหลังลงเท่าไหร่ครับ
รถน้าครับล้อหน้าโหลดมา3นิ้วนะฮะล้อหลังโหลดไป5นิ้วครับก็ประมาณ3นิ้วสอดหลวมๆนะครับ
โอ้โห
3นิ้วสอดหลวมๆประมาณนี้เลยครับ
คือระยะนิวเคยใช้รถนะด้วยตัวเองแล้วใช้มาหลายวันเป็นอาทิตย์เลยเอ้ยรถขับดี
ครับ ดีแน่นอน
ระยะนี้นุ่มสบาย
ถูกต้องครับก็
ช่วงล่างเป็นของอะไรครับคันนี้
Profender ครับ Profender อย่างเดียวเลยจบสุดนะ Profender นี่เลยครับก็นี่เลย fitment แบบนี้สิ่งที่น้าอยากทำก็คือสายหุบเห็นว่ากระแสสายหุบมาครับ วันนี้น้าก็เลือกเป็นตัว JAGER VENTUS นะครับ8นิ้วครึ่งเพื่อนๆดูครับ นี่เลย
รอ
ไม่ใช่เฉพาะเก๋งนะครับกระบะก็ใส่ได้นะครับ
แปลง5รูก็คือใส่ได้เลย
5รูใส่ได้เลยครับ
และที่สำคัญมันไม่ล้นนะฮะ
ไม่ล้นครับ
นี่
คือจริงๆนะครับทุกคนจริงๆแล้วไม่ล้นเลยคือจริงๆรถน้ำไม่ได้แปลงดุมนะฮะรถน้ำใส่อะแดปเตอร์บางแต่ถ้าเกิดทุกคนแปลงดุมเข้าไปนะ
ปริมปริม
มุดแน่นอน 1,000,000%
ถ้าแปลงดุมก็คือมุดเลย
มุดแน่นอน ถ้าใครแปลงดุมนะมุดแน่นอนแต่อันนี้นะเลือกใส่
นี่สำหรับสายหุบ
spacer บางก็ได้ประมาณนี้ครับ
ได้ fitment ประมาณนี้สำหรับรถที่ไม่ได้ใส่เบรกแต่งมา
ถูกต้อง ครับ
ประมาณนี้ก็คือสวยแล้ว
ถูกต้องครับจริงๆนะว่าถ้าใส่เบรกตัวนี้ก็ไม่ติดครับ ไม่ติดแน่นอน
แสดงว่านะแอบลองมาแล้วแน่เลย
แอบลองแล้วครับไม่ติดแน่นอนครับตัวนี้เบรกไม่มีติดแน่นอนครับนี่เลย
<laughs> นี่แล้วก็มีของที่ต้องมีสำหรับยุคนี้
ฝากระโปรงทรง A ไม่ได้เลยของคู่กันครับตัวนี้
โคตรหล่อนี่สุดท้ายแล้วนิวอยากให้ฝากร้านกันนิดนึงครับนะ
ครับผมก็เหมือนเดิมครับกมลกันยางคลอง6ธัญญะครับอยู่ใกล้ ศูนย์ Honda แล้วครับก่อนถึงห้างบิ๊กซีคลอง6ธัญญะนะครับเบอร์นะครับ0819278816 ติดต่อมาครับนะรับสาย24 ชั่วโมง
สำหรับการรับประกันล้อ Lenso นะครับโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานครับสี 2 ปี ในส่วนของยาง Lenso ไทยรับประกันบาดบวมแตกตามทุกกรณี 180 วันครับโครงสร้างยาง 2 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรวันนี้นิวกับน้าก็ขอตัวลากันไปก่อน
ครับผม
เจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ